ที่อเมริกาเรียกไม้อันนี้ว่า TEXUS WEIGH ครับ สาเหตุที่เรียกว่า TEXUS WEIGH เพราะว่าที่รัฐเท็กซัสเป็นเมืองทะเลทราย อากาศร้อนครับกรีนแห้งและแข็งมาก ถ้าชิปลูกเข้าไปอาจจะเลยไปด้านหลังครับ เลยต้องใช้ไม้พัด พัดลูกให้กลิ้งขึ้นไป on แทน ที่เมืองไทยกรีนไม่ได้แข็งขนาดนั้นครับ แต่วิธีนี้เหมาะสำหรับนัก golf สมัครเล่นที่ยังชิปไม่เก่งครับ คือชิปชึกชิปหลังลูกอยู่เรื่อย TEXUS WEIGH จะช่วยท่านได้ครับ ถ้าพิจารณาว่าหญ้าไม่ยาวมากลูกสามารถกลิ้งผ่านได้สะดวก พัตต์ได้พัตต์ก่อนครับ ถ้าพัตต์แล้วเข้าไป on หรือเข้าไปใกล้แบบนี้ ถือว่าใช้ได้ผลเหมือนกับการชิปทุกประการครับ